ความเดิมตอนที่แล้วทุกคนถูกขังอยู่ในอาคารเพื่อทดสอบความสามัคคีกัน แต่ว่ามาโก้ก็กลายเป็นพวกหัวรุนแรงแล้วใช้กำลังข่มขู่คนอื่น สุดท้ายเขาก็เลยต้องรับผลกรรมที่ทำไว้ โดยการถูกผู้สมัครคนอื่นเข้ามาลุมกระทืบ แล้วถูกคัดออกจากการคัดสรรไป ต่อจากนั้นผู้ผ่านการคัดเลือกก็ถูกปล่อยให้ออกไปพักผ่อนข้างนอก หลังจากที่ต้องอยู่แต่ในอาคารมาเป็นเวลานาน เมเชลีเข้าไปคุยกับลาฟาเอลว่าเขารู้เรื่องที่เธอเป็นกลุ่มต่อต้านได้ยังไง ลาฟาเอลจึงบอกความลับของตัวเองว่าเขาเองก็เป็นกลุ่มต่อต้านเหมือนกัน ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวเข้ามา เขาได้เห็นภาพถ่ายของสายลับกลุ่มต่อต้านแต่ละคน ซึ่งหนึ่งในนั้นมันได้มีมิชลีอยู่ด้วย อดีตของลาฟาเอลที่จริงแล้วเขามีชื่อว่าตีอาโก ส่วนชื่อลาฟาเอลเป็นชื่อน้องชายของเขา เมื่อสองปีที่แล้วเขาอายุครบ ยี่สิบ และได้เข้ารับการคัดสรร แต่ว่าก็ต้องถูกคัดออกตั้งแต่วันแรก ในปีนี้จึงเป็นคิวของน้องชายเขาบ้าง ตีอาโกที่รู้สึกผิดหวังในตัวเอง และอยากจะกลับไปแก้มือใหม่อีกครั้ง เขาจึงทำการมอมเหล้าน้องชาย แล้วแอบผ่าตัดเปลี่ยนชิป เพื่อปลอมทะเบียนเป็นลาฟาเอลแทน แล้วมาเข้ารับการคัดสรร โดยเชื่อมั่นอย่างมากว่าครั้งนี้เขาจะทำสำเร็จ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีโกงแบบไหนก็ตาม ทางด้านของอารินี เธอได้เข้ามาดักรอเอเซเกียวในห้องอีกครั้ง แล้วบอกว่าตอนที่เธอตรวจสอบลายนิ้วมือที่ติดอยู่บนก้อนลูกบาศก์ เธอพบว่าลายนิ้วมือมันเป็นของเด็กคนหนึ่ง และรู้ว่าเอเซเกียวกำลังแอบปกปิดบางอย่างเอาไว้ ซึ่งถ้าหากเธอส่งรายงานเรื่องนี้ให้กับสภาทราบ เอเซเกียวจะต้องถูกยุติบทบาทการเป็นผู้นำของคณะคัดสรรทันที แต่ถ้าหากมาร่วมมือกับเธอ เธอสัญญาว่าจะเก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับต่อไป ซึ่งสิ่งที่อารินีต้องการก็คือการได้เป็นผู้นำคณะคัดสรรต่อจากเอเซเกียว แต่ว่าตอนนี้เธอยังอายุน้อยและยากที่จะได้รับการแต่งตั้ง เธอจึงอยากให้เอเซเกียวคอยแนะนำกับสภาว่าเธอเหมาะสมจะเป็นผู้นำคัดสรรคนต่อไป หลังจากที่เอเซเกียวอยู่จนครบวาระและปลดประจำการแล้ว เรื่องราวได้เล่าย้อนอดีตของเอเซเกียวในตอนที่เขาเพิ่งจะรับตำแหน่งเป็นผู้นำคณะคัดสรรครั้งแรก เขาคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเลีย และเธอก็เป็นหนึ่งในทีมคัดสรรของเอเซเกียวที่คอยคัดเลือกผู้สมัครในรอบแรก ขณะที่จูเลียให้สัมภาษณ์กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอมีลูกแล้ว ถ้าเธอผ่านการคัดสรรและได้ไปอยู่ดินแดนนอกชายฝั่ง เธอจะรอคอยจนกว่าลูกจะอายุ ยี่สิบ ปี และเชื่อมั่นว่าเขาจะได้ไปอาศัยอยู่ด้วยกันกับเธอที่นั่น แต่พอจูเลียได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทิ้งลูกเอาไว้แล้วหนีมาคัดเลือก เธอก็ไม่พอใจแล้วคัดผู้หญิงคนนี้ออกทันทีหลังจากจบการสัมภาษณ์แล้วคณะคัดสรรก็มาประชุมกัน และทุกคนก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมจูเลียถึงคัดผู้หญิงคนนั้นออก ทั้งที่คุณสมบัติทุกอย่างก็ผ่านหมดไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าจูเลียก็ไม่ยอมบอกเหตุผลที่แท้จริง แล้วพยายามเปลี่ยนเรื่องไม่ขอคุยเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นอีก จากนั้นในปีต่อมาจูเลียได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเอเซเกียว เธอได้รับสิทธิ์ให้เข้าดูกล้องทุกตัวภายในอาคารและนอกอาคารแม้กระทั่งในเมืองจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งทหารได้บุกเข้าไปจับกุมตัวพวกกลุ่มต่อต้านในเมืองบางส่วน และในขณะที่พวกเอเซเกียวกำลังคอยจับตาดูผ่านกล้องอยู่นั้น มันก็ได้จับภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เอาไว้ได้ จูเลียรู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนั้นคือลูกชายของเธอ เพราะเธอเคยทิ้งเขาเอาไว้แล้วหนีมาคัดสรรทำให้เธอจึงรู้สึกเสียใจอย่างมากและอยากจะกลับไปหาเขาอีกครั้ง นี่ก็เป็นเหตุผลที่เธอตัดสิทธิ์ผู้หญิงที่มีลูกคนนั้นให้ออกจากการคัดเลือก เพราะเธอรู้สึกผิดมาโดยตลอดและไม่อยากให้มีคนตัดสินใจผิดพลาดเหมือนกับเธออีก จากนั้นจูเลียก็มักจะใช้เวลาตอนที่เอเซเกียลไม่อยู่ แอบเปิดดูไฟล์จากกล้องในเมืองเพื่อค้นหาตำแหน่งลูกของตัวเองยิ่งทำไปเรื่อยๆก็ยิ่งเกิดความเครียดสะสมทำให้ร่างกายของเธอจึงอ่อนแอลง จนกระทั่งเอเซเกียลเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของเธอ และเขาก็จับได้ว่าจูเลียแอบเข้าไปเปิดดูไฟล์ในกล้องมาแล้วร้อยกว่าครั้ง เขาจึงสอบถามเธอว่าเข้าไปดูอะไรในนั้น จูเลียก็เลยยอมบอกความจริงว่าเธอเคยมีลูกชายคนหนึ่งก่อนที่จะมาเข้ารับการคัดสรร เธอรู้สึกผิดที่ทิ้งเขาไว้อยู่คนเดียว ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ตั้งชื่อให้กับเขา เธออยากตั้งชื่อให้กับเขาว่าออกุสโต และอยากมีโอกาสได้พบกับเขาอีกสักครั้ง เอเซเกียลพยายามห้ามไม่ให้จูเลียออกไปหาลูกชาย เพราะการที่คนนอกชายฝั่งไปพบกับคนด้านในมันผิดกฎ แต่จูเลียก็ยังไม่ยอมล้มเลิกความพยายาม เธอแอบเอาชุดเก่าๆมาสวมเพื่อจะปลอมตัวหนีเข้าไปในเมือง แต่ว่าก็ถูกเอเซเกียลหยุดเอาไว้ได้ทันซะก่อน ทำให้จูเลียจึงเริ่มกลายเป็นคนเสียสติและไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ เอเซเกียลก็เลยต้องจำใจปลดเธอออกจากตำแหน่ง แล้วส่งตัวไปที่ศูนย์บำบัดนอกชายฝั่งเพื่อรักษาอาการให้ดีขึ้น แต่ทว่าในระหว่างพักอยู่ศูนย์บำบัด จูเลียก็เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองลง เอเซเกียลที่ทราบข่าวเรื่องนี้ก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก จนแทบอยากจะลาออกจากการเป็นผู้นำคณะคัดสรร แต่เขาก็นึกได้ว่าจูเลียมีลูกชายอยู่ เอเซเกียลจึงตั้งเป้าหมายว่าเขาจะเป็นผู้นำคณะคัดสรรต่อไป จนกว่าลูกชายของจูเลียจะมีอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วเข้ามารับการคัดสรร เอเซเกียลได้แอบเข้าไปในเมืองเพื่อตามหาออกุสโตลูกชายของจูเลีย จนกระทั่งในที่สุดก็ได้พบตัวเขา เอเซเกียลจึงเข้าไปทำความรู้จัก และบอกว่าถ้าหากออกุสโตสามารถผ่านการคัดสรรจนได้ไปอยู่ดินแดนนอกชายฝั่ง เขาจะได้รู้ว่าแม่ที่แท้จริงของตัวเองเป็นใคร ซึ่งเอเซเกียลจะรอจนถึงวันนั้น และคอยแอบออกมาหาออกุสโตบ่อยๆเพื่อเอาอาหารมาแบ่งให้ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน เมื่อถึงเวลาทดสอบด่านต่อไปแล้ว ทุกคนก็ถูกพาเข้าไปในอาคาร ซึ่งทางคณะคัดสรรได้จัดเตรียมห้องส่วนตัวเอาไว้ให้แต่ละคน เมื่อเข้าไปถึงในห้องของตัวเองก็ได้พบกับครอบครัวที่ถูกพามารออยู่ ซึ่งบททดสอบของด่านนี้ก็คือ ในห้องแต่ละคนจะมีกระปุกใส่เงินจำนวนมากตั้งไว้ เพื่อให้เลือกระหว่างจะยอมถอนตัวจากการคัดสรรแล้วได้รับเงินเหล่านี้กลับบ้านไปพร้อมครอบครัว หรือจะเข้าร่วมการทดสอบต่อแล้วปล่อยให้ครอบครัวกลับไปอยู่แบบจนๆเหมือนเดิม เฟอร์นันโดเห็นเงินจำนวนมากขนาดนั้น เขาก็บอกพ่อว่าอยากถอนตัว เพื่อจะได้เอาเงินเหล่านี้กลับไปทำให้ชีวิตของพ่อดีขึ้น แต่พ่อของเขาที่เป็นบาทหลวงก็ไม่ต้องการแบบนั้น พ่อยังคงศรัทธาต่อกระบวนการคัดสรร และอยากให้เฟอร์นันโดอยู่ต่อเพื่อกลายเป็นกลุ่มคน สามเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ส่วนทางด้านของมิเชลี เธอไม่มีครอบครัวมาหาเลยสักคน ผู้คุมสอบจึงให้เธอเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าจะเลือกเงินแล้วกลับบ้าน หรือจะอยู่ในกระบวนการคัดสรรต่อไป ส่วนโจแอนนาที่ไม่มีครอบครัวเหมือนกันและกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับข้อเสนอของคณะคัดสรรจู่ๆเธอก็ถูกชายคนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องเข้ามาโปะยาสลบจนเธอนั้นหลับไปจากนั้นพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีชายคนนั้นก็จับตัวเธอมัดไว้บอกว่าพ่อของคนที่เคยถูกโจแอนนาฆ่าตายได้ว่าจ้างให้เขามาจัดการกับเธอเขาก็เลยสวมรอยเป็นพ่อของโจแอนนาเข้ามาที่นี่แต่ว่าพอได้เห็นเงินจำนวนมากที่เป็นข้อเสนอจากคณะคัดสรรซึ่งมันมากกว่าค่าจ้างของเขาหลายเท่าเขาจึงให้โจแอนนาเลือกว่าอยากจะถูกชัตดาวน์ตายที่นี่หรือจะยอมแกล้งมาเป็นพ่อลูกกันแล้วถอนตัวจากการคัดสรรเพื่อแบ่งเงินในกระปุกให้กับเขาแลกกับการไว้ชีวิตซึ่งโจแอนนาก็เลือกข้อสองแล้วพ่อตัวปลอมก็ยอมแก้มัดให้กับเธอเพื่อจะพากันหอบเงินถอนตัวกลับออกไปแต่ว่าในระหว่างนั้นโจแอนนาก็ใช้โอกาสในตอนที่เขาเผลอหยิบรูปปั้นบนโต๊ะมาลูบหัวของชายคนนั้นเบาๆจนเขาล้มลงแล้วเธอก็คิดจะหนีออกไปแต่ว่าเขาก็ดันลุกขึ้นมาได้ซะก่อนแล้วจับตัวเธอเอาไว้ได้ทันโจแอนนาสั่งให้เขาลงมือฆ่าเธอตอนนี้เลยเพราะไม่ว่ายังไงเธอก็จะไม่ยอมถอนตัวเด็ดขาดเป้าหมายของเธอก็คือการได้ออกไปนอกชายฝั่งพอเห็นอุดมการณ์ที่ชัดเจนของโจแอนนาผู้ชายจึงยอมปล่อยตัวและบอกว่าเธอผ่านการทดสอบที่จริงแล้วเขาเป็นหนึ่งในคณะคัดสรรที่เอเซเกียลส่งมาให้ทดสอบเธอเอเซเกียลรู้ความจริงเกี่ยวกับโจแอนนาทุกอย่างว่าเธอปลอมทะเบียนเข้ามาแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ตัดสิทธิ์แล้วให้โอกาสเธอได้เข้ารับการทดสอบเหมือนกับคนอื่นๆในขณะเดียวกันทางฝั่งของลาฟาเอลเขาได้พบกับแม่ที่ถูกส่งมาให้เจรจาด้วยแม่อยากให้ลาฟาเอลถอนตัวเพื่อเอาเงินกลับไปช่วยเหลือครอบครัวและจะได้ไถ่โทษที่แอบขโมยทะเบียนของน้องชายมาด้วยแต่ลาฟาเอลก็ไม่ยอมเพราะเขาต้องการจะออกไปอาศัยอยู่นอกชายฝั่งเขาอยากออกไปสร้างครอบครัวใหม่ที่นั่นเพื่อทำให้ลูกหลานอยู่อย่างสบายในอนาคตแม่ไม่พอใจอย่างมากที่ลาฟาเอลคิดหักหลังครอบครัวของตัวเองแบบนี้แม่จึงขู่ว่าถ้าหากไม่ยอมถอนตัวเธอจะฟ้องเรื่องที่เขาแอบปลอมทะเบียนของน้องชายแล้วเข้ามาทดสอบครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ลาฟาเอลก็ขู่แม่กลับไปว่าถ้าหากแม่ฟ้องเรื่องของเขาเขาจะบอกว่าถูกแม่บังคับให้ทำซึ่งลูกอีกคนของแม่ที่กำลังจะคลอดออกมาก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยแม่ที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมเดินกลับไปด้วยความผิดหวังพร้อมกับตัดสินใจตัดขาดการเป็นแม่ลูกกับลาฟาเอลทันทีต่อจากนั้นเมื่อการทดสอบจบลงหลายคนเลือกที่จะถอนตัวแล้วนำเงินรางวัลกลับบ้านแต่ก็มีอีกหลายคนที่เลือกจะอยู่ต่อทำให้จำนวนผู้สมัครจึงลดลงจนใกล้จะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเฟอร์นันโดที่ถูกพ่อบังคับให้อยู่ต่อเขาก็รีบไปหามิเชลีในห้องซึ่งมิเชลีก็เลือกที่จะอยู่ต่อเหมือนกันเพราะเธอไม่เหลือใครในครอบครัวให้กลับไปหาอีกแล้วเฟอร์นันโดดีใจอย่างมากที่ได้รู้ว่ามิเชลียังไม่ถอนตัวแล้วทั้งสองคนก็อโมจะมะเพื่อฉลองกัน